วัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ extension ในการ Save ไฟล์ให้เป็นเวอร์ชันต่ำนะครับของ SketchUp สองพันยี่สิบสี่ เนาะซึ่งหลายๆคนมีปัญหานี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำการใช้ Ruby Script ในการ Save ให้เป็นเวอร์ชันต่ำนะครับ แต่ว่ามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือเป็น extension นะครับอ่ะทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจาก SketchUp Community นะครับช่วยได้มากเลยนะครับ ลองไปดูกันนะครับว่ามีฟอรัมอะไรบ้างนะครับอ่าแต่ในกรณีนี้นะครับผมก็จะขอบคุณนะครับคุณ Desmo นะครับอ่าเขาเขาก็จะแนะนำนะครับว่าให้ใช้ extension ตัวนี้ครับ Desmo Save to Older นะครับอ่ะเราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับอ่าผมโหลดไว้ที่ Desktop แล้วกันนะครับอ่าหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ติดตั้งปกตินะครับ ก็มาที่ Extension Manager นะครับ แล้วก็มาที่ Install Extension นะครับอ่าผม Save ไว้ที่ตัว Desktop นะครับอ่าตัวนี้นะ Desmo Save to Older อ่าเรียบร้อยครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ Extension จะเข้ามาแล้วนะครับ วิธีการนะครับก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ สมมุติว่าตัวเนี้ยมันตอนนี้เรายัง Save ไม่ได้เนาะนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น Save คล้ายๆ Save As นะผมคลิกเข้าไปปุ๊บ ตัวโปรแกรมจะถามเลยนะครับว่าจะ Save เป็นเวอร์ชันไหนอ่าผมก็เอาเป็น สองพันสิบเจ็ด กดโอเคอ่าผมลอง Save นะครับ ในเดสก์ท็อปพิมพ์ชื่ออ่าปุ๊บ เรียบร้อยนะครับอ่าที่เดสก์ท็อปอ่าเจอแล้วนะครับนี่วัด สองพันสิบเจ็ด คลิกขวา property นะครับอ่าเห็นไหมเจ็ดสิบ กว่าเมกนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้เราเราลอง Open ดูนะครับ ว่าเป็น สองพันสิบเจ็ด จริงไหมอ่าเห็นไหมครับ โปรแกรมจะขึ้นเลยนะครับว่า this file is version สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แสดงว่าไฟล์ที่เรา Save เป็นเวอร์ชันสองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าลืมไปใช้กันนะครับ Desmo Save to Older Version นะครับอ่าทีนี้ตัวนี้สังเกตว่ามันจะมีตัวเมนูนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราเราเคยได้ Save ไว้แล้วนะครับ ถ้าเรา Save As แล้วเนี่ยมันจะมีตัวนี้ขึ้นมา แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วนใหญ่ผมก็จะ Save As เป็นเวอร์ชันใหม่ไปเลยนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ